ท่านผู้ชมครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลกางปีกไล่จิก เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองศูนย์ ในเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แอนฟิลด์นะครับ ได้ประตูจากโคดี้กักโปนาทีที่ สิบสอง แล้วก็จุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับนำประดับยศครับเป็นผู้พันฝูงต่อไป สวยงามนะครับ และนี่คือ สี่ ประเด็นครับที่จับมาจากเกมนี้กับตามหงส์ลงสนามครับ โดยบีแหลมสิงห์สนับสนุนโดยออนไลน์สเตชันนะครับ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ ขนมปังฟาร์มเฮาส์และรถยนต์ Suzuki Deal of the Year ถึงสิ้นปีนี้จ้า บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ไปดูบอลอังกฤษทั้งที ต้องไปกับของแท้เท่านั้น บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ตะลุยบอลอังกฤษปีที่ สิบเอ็ด กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กัน เกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียว ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนามแอนฟิลด์และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้า พร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่า ทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แปด วัน ห้า คืน จุใจกับ ห้า เมืองดัง สนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่ โทรเลยศูนย์
Running down the way
แปดศูนย์เก้า เจ็ด ห้าสาม
นี่
สี่ สี่ เก้า หรือแอดไลน์ at บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพิทิศเอ้ย <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือ สี่ ประเด็นนะครับ ที่นำมาฝากจากเกมนี้ที่แอนฟิลด์นะครับ ถือว่าเป็นชัยชนะอันสวยสดงดงามของลิเวอร์พูลนะครับ มันมีเรื่องราวทั้งในและนอกสนามไม่ได้แค่ในสนามเพียงอย่างเดียวนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเสียงจากแฟนฟุตบอล ท่านผู้ชมวันที่หนึ่งธันวาคมนะฮะคือวันที่แข่งขันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับเลยทีเดียว เพราะว่ามีการเปลี่ยนโฉมหน้า เพราะว่าเป็นการเข้ามาคุมทัพของบิลแชงคลีย์นะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า อีกทั้งฟิลเทเลอร์ซึ่งเป็นตำนานของสโมสรนะฮะเล่นให้ทีมไป สามร้อยสี่สิบสาม นัด เป็นกัปตันทีมถึง หนึ่งร้อยสี่ เกม ท่านก็เสียชีวิต ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเหมือนกันนะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง และ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลนั้นก็ได้มีการสร้าง story ประท้วงเงียบนะครับ ทั้งก่อนเกมแล้วก็ระหว่างเกม เป็นเรื่องสำคัญครับที่แฟนฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยรวมไปถึงแฟนของแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูเอเวอร์ตันด้วยนะฮะที่ส่งผ่านการแข่งขันผ่านทางแบนเนอร์นะครับซึ่งเกิดขึ้นในเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง ฟุตบอลอาชีพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของท้องถิ่นนิยม เป็นอุตสาหกรรมความบันเทิงที่เข้าถึงง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับของที่นั่นนะฮะแล้วก็สร้างอารมณ์สร้างความอภิรมย์อะไรต่างๆมากมาย แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนเมือง เพราะฉะนั้นฟุตบอลเนี่ยเป็นเรื่องของชนพื้นถิ่น เป็นสถานที่รวมตัวกัน เป็นเรื่องดีนะฮะนะฮะเป็นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าผลงานดีมันเป็นเรื่องดีที่สร้างให้ท้องถิ่นเนี่ย ดีขึ้นจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่คนทั่วโลกเนี่ยจับตามอง วันที่มีบิ๊กแมตช์ แน่นอนครับมีความยอดเยี่ยมบนสนาม แล้วก็มีความยอดเยี่ยมนอกสนามด้วย การร่วมมือกันที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือก่อนเกมแฟนฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ร่วมกับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลในการ รวมตัวกันด้านนอกของสนาม Anfield เพื่อประท้วงราคาตั๋วที่มันพุ่งสูงขึ้นนะครับ ตั้งแถวกระบวนกันที่หน้าวอลตันเบคหน้าร้านฮัสคับออแบสนะครับก็คือขายของท้องถิ่นของตะไม้เลยแหละนะครับ กลุ่ม Spirit of Shankly ได้แถลงการขอขอบคุณทุกคนที่มาแสดงพลังถือแบนเนอร์เอาไว้ด้านนอก นะก่อนเกมจะเริ่ม แล้วก็ดีใจมากที่ได้เห็นแบนเนอร์เนี่ยมันอยู่ทั้งด้านนอกของสนาม และอยู่ด้านในของสนามทั้งสองฝั่งนะฮะอยู่ทั้งทางฝั่งคอปเอ็นของลิเวอร์พูลแล้วก็อยู่ทางฝั่ง Anfield โรด ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นเป็นการส่งข้อความก็คือ หยุดแสวงหาผลประโยชน์ จากความจงรักภักดีของแฟนบอลนะครับก่อนเกมในวันอาทิตย์เนี่ยกองเชียร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่แสดงความไม่พอใจแล้วก็แสดงท่าทีแข็งกร้าวครับในการประท้วง เอ่อเรื่องการหยุดแสวงหาตรงนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าหลังจากสโมสรเนี่ยยกเลิกสัมปทานโดยจะปรับค่าตั๋วนะฮะจากเดิมเนี่ยหกสิบปอนด์ จากเดิมเนี่ยสี่สิบปอนด์ขึ้นไปเป็นหกสิบหกปอนด์เด็กจากยี่สิบห้าก็เพิ่มเพราะนั้นนี่คือเรื่องที่เราต้องให้กำลังใจ แฟนฟุตบอลที่นั่นนี่คือประเด็นแรกของเกมนี้นะครับเป็นเรื่องของนอกสนามทีนี้มาที่เรื่องของในสนามคือข้อที่สองนะครับนั่นก็คือวิธีการเล่นของอาร์เน สลอตด้วยการ เล่นแนวทางรุกไปสู่รับนะฮะเกมนี้ลิเวอร์พูลทำได้ทุกอย่างตามหน้าเสือที่กางมาแบบไม่พลิกโผเลย เมื่อจัดตัวออกมาแบบนี้เล่นบอลเร็วแน่นอนกำเนิดจากโดมินิกโซโบสไลในฐานะที่ได้สตาร์ทในตัวม้าวิ่งนะครับเพราะว่าไม่ต้องการ ball control เกมนี้ไม่ต้องการ ball control ของเคอร์ติสโจน บอลเดินหน้ามั่นใจโมเมนตัมของสถานการณ์ที่ดีกว่า บวกกับมีมิตินะครับจากแนวลึกที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเนื่องจากการกลับมาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็ซิตี้เนี่ย พยายามแก้ไขสถานการณ์แต่เหมือนกับแผนเนี่ยดูสับสนไปหมดโดยเฉพาะตำแหน่งการเล่นของริโก้ลูอิสนะครับคือริโก้อาจจะเล่นดีนะ
โอ้แต่เซฟนะครับจากจังหวะที่ลุยส์นี่
แต่ว่าผมว่ามันสับสนนะครับ เมื่อเรากลับมาดู
โรเบอร์สันดัก
ในเรื่องของ
แล้วสโบสไล
ภาพช้าที่ลิเวอร์พูลได้ประตูเนี่ยนับว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องหลังจากที่เฟอร์จิลฟานไดเนี่ยหม่งชนเสาบอลเนี่ยกลับมาอยู่ในการครอบครองนะครับแล้วก็ยืนหลังเซตสามคนเป็นโจโกเมสอยู่ขวา นะ แอนดรูโรเบอร์สันอยู่ตรงกลางแล้วอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มา cover ตำแหน่งเนี่ยนะครับอยู่ซ้ายก่อนแล้วขยับขึ้นมา ประเด็นก็คือเป็นการเข้า เขาเรียกว่าเป็นโควต้าเข้าสู่ตำแหน่งชัดเจนว่าวินัยของทีมเนี่ยสูงมากต่อให้คุณจะเล่นเกมรุกก่อนแต่เกมรับเนี่ยจะต้องมีอยู่สามคนเป็นอย่างน้อยอยู่เสมอนะฮะของลิเวอร์พูลแล้วก็ลูกเปิด swing pass ของเทรนต์นำมาซึ่งประตูออกนำไปให้กับซาร่าแล้วซาร่าก็ จ่ายลูกนั้นแบบจินตนาการล้วนๆเลยครับไปให้กับโคดี้กักโปชาร์จที่เสาไกลทีนี้เกมนี้เนอร์สล็อตเนี่ยจัดทัพลงมาเพื่อเน้นเรื่องของ speed ส่วนซิตี้เน้นเรื่องของ slow ซบเลยนะครับแล้วเมื่อขอประตูแรกแล้วได้เร็วเนี่ยสิบสองนาทีเนี่ย ก็ถือว่ามาเข้าโหมดของสล็อตบอล <laughs> นะครับก็ก็คือครองแล้วบล็อกต่ำนะครับก็ไม่แปลกครับ เมื่อเล่นแบบนี้มันทำให้ซิตี้เนี่ยครองเกมได้ในครึ่งหลัง พร้อมกับเก็บบอลจังหวะสองได้ดีกว่ามากขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยขึงในเกมรับแล้วก็สวนอันตรายทุกดอกข้อหนึ่งก็คือจากรุก มาสู่รับเนี่ยมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเราจะสังเกตมันชัดเจนมากนะครับจากเดิมที่ ขยับคือเหมือนเล่นคู่กันอยู่แล้วนะครับทั้งกาเบรียลแบชเองแล้วก็ทั้งแมคคาลิสเตอร์แต่ครึ่งหลังเนี่ยทั้งสองคนถอยลงมาหูเนี่ยแทบติดฟานไดกับโจโกเมสเลยนะครับนี่คือข้อที่สองนะครับประเด็นที่สามครับนั่นก็คือ turning point ของเกมนี้ ประตูแรกเกิดขึ้นนาทีที่สิบสอง ประตูที่สองเกิดขึ้นในสิบสองนาทีสุดท้ายเลขเป๊ะเลยนะครับหลายคนอาจจะมองถึงประตูที่สองที่ทำให้เกิด turning point แต่ผมมองว่าตั้งแต่สกอร์แรกเลยนั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าชล็อตอย่างอย่างที่บอกไปในข้อที่แล้วว่า ต้องการได้ประตูเร็วแล้วกลับไปเล่นในสไตล์ที่ตัวเองถนัดนะครับ โคดี้กัปโปพอทำประตูได้นาทีที่สิบสองแล้วเนี่ย week นี้นี่ ยิงได้ทั้งมาดริดทั้งแมนซิตี้เลยนะครับถือว่าเล่นของใหญ่มากนะครับสำหรับกักโป จากนั้นเนี่ย บอลลิเวอร์พูลเนี่ยลงมาเพื่อสร้างสถานการณ์ขณะเดียวกันเนี่ย สู้กับบอลของซิตี้ที่ลงมาเพื่อแก้สถานการณ์เนี่ยมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งลิเวอร์พูลได้ประตูที่สองมาในจังหวะของเกมที่สำคัญมากนะครับเกมตอนนั้นเนี่ย กำลังเป็นของซิตี้อย่างชัดเจนโอเคจังหวะการ คุกคามเข้าไปมันอาจจะไม่เยอะแต่การครองบอลเป็นรูปตัว ยู อ่ะนะฮะแบบเนี้ยมันเริ่มเข้าสู่แล้วพวกเขาเริ่มเปลี่ยนตัว น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนแผนการเล่นน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแต่ลิเวอร์พูลสามารถ น็อกได้นะครับ มันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเพราะลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวลงมาเปลี่ยนเกมพอดีและดาร์วินนูนเยสขยันในดอกนั้นที่เข้าไป เบียดแย่งจากรูเบนดิอาสซึ่งตอนนั้นเนี่ยขาลากแล้วลิเวอร์พูลต้องเอาเทรนต์ออกเพราะว่าขาลากแล้วนะครับเพิ่งผ่านความฟิตมาแต่ ซิตี้เนี่ย มันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ารูเบนดิอาสเนี่ยทำให้บอลสงบตอนนั้นเนี่ยขาเป็นเปรี้ยแล้วสุดท้ายเสร็จเลยเป็นจุดโทษและโมฮาเหม็ดซาลาห์ซัดเข้าไป สองศูนย์ ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ข้อนี้เป็นประเด็นสำคัญก็คือข้อที่สี่นะท่านผู้ชมเป็นการทวงสัญญา คำรบสามแล้วของโมฮาเหม็ดซาลาห์นี่คือนัยยะสำคัญหลังเกมนะครับวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยมีทั้งนัยยะก่อนเกมนัยยะหลังเกมแล้วก็นัยยะสำคัญอยู่ในนั้นระหว่างเกมอีกสองครั้ง นัยยะนี้ของโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยเขาพูดอีกแล้วนะฮะสามทีนะ ว่าเรื่องสัญญาเนี่ยมันอยู่ในหัวผมอยู่ตลอดเวลาจนถึงตอนนี้และนี่คืออาจจะเป็นเกมสุดท้ายของผมก็ได้ ในการที่เจอกับซิตี้ในฐานะนักฟุตบอลลิเวอร์พูลฮะดูฮะ ดังนั้นเนี่ยผมจึงแค่สนุกกับมันที่ Anfield นะครับเพราะเดี๋ยวจะมีเกม away ด้วยนะฮะเขาบอกว่าบรรยากาศมันสุดยอดมากดังนั้นผมจะสนุกทุกวินาทีที่นี่ หวังว่าเราจะคว้าแชมป์ลีกแล้วรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะซาร่าบอกว่ามันพิเศษจริงๆครับ อยู่ที่นี่มันเหมือนอยู่ที่บ้านประมาณว่าอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลอยู่ใน Anfield แล้วเหมือนกับอยู่ที่อียิปต์เลยนะครับ น่าสนใจเพราะนี่เป็นหนที่สามละที่ซาร่า พูดออกมาต่อหน้าธารกำนันนะครับซาร่าเนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมนี้นับเป็นเกมที่สามสิบหกที่เขาทำได้ทาบสถิติพรีเมียร์ลีกตลอดกาลเท่ากับสุกรโลกันนะฮะก็คือเวนรูนี่ที่เคยทำเอาไว้ ซาร่า ยังยิงทีมที่เป็นแชมป์เก่าแล้วมาป้องกันแชมป์ได้เป็นประตูที่แปด ในฟุตบอลลีกถือว่าสูงสุดเป็นอันดับสองของลิเวอร์พูลแล้วนะครับเท่ากับที่แจ็คพาร์กินสันกับสตีเวนเจอราร์ดเคยทำเอาไว้ส่วนคนที่ยิงแชมป์เก่าให้กับลิเวอร์พูลได้มากที่สุดคือกอร์ดอนฮอดสันนะฮะทำไว้เก้าประตูด้วยกัน กรณีนี้ฮะ คนเราเนี่ยถ้าพูดบ่อยๆเนี่ยรับรองเลยครับว่าโอกาสที่มันจะจบกันไปเนี่ยมันมีสูงมากนะครับ หากว่า เอฟ เอส จี หรือว่าทีมบอร์ดบริหารต่างๆเนี่ยยังทำตัวเป็นสากกระเบือแช่ครกอยู่อย่างนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า อันตรายเพราะซาร่าเริ่มที่จะบอกคนอื่น บอกสื่อบอกใครต่อใครแล้วนะครับทีเนี้ย เขากลายว่าบอก บอกคนอื่นในเรื่องของคุณแล้วนะครับอันนี้สำคัญมากและอันตรายสุดๆนะครับก็ ไม่เพียงแต่ซาลาห์นะฮะยังมีเคสของเฟอร์จิล ฟานไดค์แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนด้วยเหนื่อยเลยนะครับนั่นแหละฮะนี่คือสี่ประเด็นที่ผมหยิบยกมาแล้วก็ทิ้งท้ายตรงนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าเกมนี้เนี่ยสนุกทุกเมล็ดนะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลกับซิตี้เนี่ยถือว่าเป็นงานละเอียดทั้งคู่นะครับในปกติแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะบุกไปฝั่งของคอปเอ็นเนี่ยต้องครึ่งหลังถูกไหมฮะแต่หนนี้เนี่ยแพ้เสี่ยงเหรียญที่ตั้งข้อสังเกตก็คือพอเขี่ยมาอ้าวลิเวอร์พูลบุกฝั่งนี้แล้วก็ฟานไดค์ออกมาให้สัมภาษณ์ตอนหลังว่า เขาคิดคำนาเนี่ยโยนเหรียญค่อนข้างเร็วนะครับทำให้ซิตี้เองก็รู้ครับก็จับพลิกฝั่งเลยหลายจริงๆนะครับณเวลานี้เนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปแล้วสิบเก้านัดจาก ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับเพราะนั้นถือเป็นผลงานรวมทุกรายการ ยี่สิบเอ็ด นัดที่ดีที่สุดของพวกเขานับตั้งแต่ออกรันสิบ ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบเก้า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงสิงหาคมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในยุคของเคนนี่ เดลกริชภาคแรกนะครับในปีนั้นก็ลิเวอร์พูลได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะฮะในในปีนั้น ก็ Man of the Match สำหรับเกมนี้ผมเลือกเฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับเป็น Man of the Match โดดเด่นเฉียบขาดครับแล้วไม่พลาดเลยยกเว้นจังหวะที่กับเควินเดอบรอยลูกนั้นแหละโชคดีที่มันไม่เป็นเหตุนะครับฟานไดค์เนี่ยสามเกมหลังพลาด เกมละทีเห็นเห็นเลยนะครับ เสียแต่โชคดีที่ยังเสียแค่ครั้งเดียวในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในตอนนั้น เท่าว่าตอนนี้ท่านผู้ชมผ่าน ระยะทางหนึ่งในสามของฤดูกาล ลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงสถิติในลีกตอนนี้ชนะสิบเอ็ด เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามสิบสี่คะแนน นำหน้าอาร์เซนอลกับเชลซีทีมอันดับสองและสามไปแล้วเก้าคะแนน ขณะที่ซิตี้เองเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับห้า ห่างจากลิเวอร์พูลออกไปเป็นสิบเอ็ดแต้มเลยนะครับจากสิบสามเกมแรกของฤดูกาลพวกเขาเก็บคะแนนไม่ได้เลยครับในสี่นัดติดต่อกันหลังที่เป็นจ่าฝูงใน matchday ที่เก้านะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงขั้นตะบะแตกนะผมว่าคุมตัวเองไม่อยู่เหมือนกันที่ตอบโต้คำว่า Sack in the morning ของแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกว่าเขาผิดหวังที่ไม่ไม่น่าไม่อยากจะได้ยินคำนี้จากแฟนบอลหงแดงเลยเพราะโดนหนแรกในโดนไบรตันนะเพราะนั้นโดนอยู่แล้วที่ไหนก็โดนนะครับแล้วเขาก็ชูเลขหกขึ้นมาเนี่ยแบบนี้นะฮะก็น่าน่าจะหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแชมป์ลีกหกสมัยคงไม่ไม่ได้ให้ให้ใบ้หวยว่าหรือว่าบอกว่าเฮ้ยหวยเมืองไทยออก หกหนึ่ง นะนะหรือว่าบอกลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยุโรปหกสมัยคงไม่ใช่แบบนั้นนะฮะโอ้จับตาดูเลยเป๊ปนี่เครียดสมีเรียดออฟเฟียดอินเดอะเครียดเลยนะครับส่วนอาร์เน สลอตบอกว่าสั้นๆนะครับ ผมไม่คิดว่าใครก็ตามรวมถึงผมด้วย จะคาดเดาว่าฤดูกาลนี้เริ่มต้นได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ครับผมนะครับ ก็ถ้าเล่นขนาดนี้ ถ้ายังเป็นความฝันก็ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลก็ยังไม่อยากตื่นครับ <laughs> โอเค และนี่คือตามหงส์ลงสนามครับเวอร์ชั่นของบีแหลมสิงห์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ดูฟุตบอลกันแบบนี้มีความสุขจะตายนะครับไม่ว่าทีมของท่านจะแพ้ชนะอย่างไรก็ตามครับมิตรภาพถือว่าสำคัญที่สุดนะครับขอบคุณด้วยกับขนมปังฟาร์มเฮาส์ครับฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็รถยนต์ซูซูกินะครับมี Deal of the Year ให้กับทุกท่านได้ไป เลือกกันนะครับจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้และอย่าลืมครับทริปทัวร์สี่ที่สุดท้ายตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์กับบีแหลมสิงห์ปีที่สิบเอ็ดครับลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเป็นครั้งที่อยู่ใกล้กัน เป็นหนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะแยกจากกันแล้วก็อีกคู่หนึ่ง top up ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผีแดงยุคใหม่ปะทะกับเรือใบสีฟ้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับผม กลับสู่พันก่อนแล้วครับผม ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้นบีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอตะลุยบอลอังกฤษปีที่สิบเอ็ดกับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันเกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียวลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้าพร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่าทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบเจ็ดร้อยยี่สิบองศา หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แปด วัน ห้า คืนจุใจกับห้าเมืองดังสนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลย ศูนย์แปดศูนย์เก้า
Running down the wing
เจ็ด ห้าสาม
นี่
สี่ สี่ เก้า หรือแอดไลน์ at บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพิทิศเอ้ย <laughs> ตะลุยแดนอังกฤษเขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่ง Anfield บีแหลมสิงห์กลั้นใจเสนอหนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่มสาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะอ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขัน ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ TrueVisions Now สมัครได้แล้ววันนี้ สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย